สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆ น่ารักที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน นั่นก็คือเห็ด Mycena roseoflava หรือที่รู้จักกันในชื่อสุดน่ารักว่า LittleSugarDusted เห็ด LittleSugarDusted เป็นเหมือนเพชรเม็ดงามที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติ ด้วยขนาดจิ๋วแต่โดดเด่นด้วยสีสันและรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ชวนให้นึกถึงก้อนน้ำตาลเล็กๆ ที่มีคนโรยเอาไว้ทั่วป่า เห็ด LittleSugarDusted เป็นสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่นที่พบได้ในไม่กี่พื้นที่ทั่วโลก ส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่ในป่าฝนเขตอบอุ่นและเขตร้อน ที่ซึ่งมีความชื้นสูงและมีซากพืชซากสัตว์ที่อุดมสมบูรณ์ทำให้พวกมันสามารถเจริญเติบโตได้อย่างงดงาม ถิ่นที่อยู่หลักๆ ของเจ้าเห็ดชนิดนี้ มักจะเป็นป่าในประเทศแถบอเมริกาใต้ อย่างบราซิลและอาร์เจนตินา รวมถึงบางส่วนของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับ LittleSugarDusted เรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเห็ดจิ๋วนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง แม้ชื่อที่คนรู้จักจะน่ารัก แต่ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ Mycena roseoflava ซึ่งคำว่า roseoflava มีความหมายที่บ่งบอกถึงสีชมพูอมเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ของเห็ดชนิดนี้ เจ้าเห็ดชนิดนี้มีขนาดเล็กมากๆ โดยหมวกเห็ดมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงไม่กี่มิลลิเมตรเท่านั้น แต่กลับมีรายละเอียดที่น่าทึ่งเลยทีเดียว รู้ไหมว่าเห็ด Mycena หลายชนิดมีความสามารถในการเรืองแสงในที่มืดได้ทำให้พวกมันดูเหมือนดวงดาวเล็ก ๆ ที่ส่องประกายในยามค่ำคืน แต่สำหรับ Mycena roseoflava นั้นยังไม่มีข้อมูลยืนยันเรื่องการเรืองแสงที่ชัดเจนเท่าไหร่ ถึงแม้จะเล็ก แต่ LittleSugarDusted ก็มีบทบาทสำคัญในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ในป่า ช่วยให้สารอาหารหมุนเวียนกลับคืนสู่ดินทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์ ด้วยขนาดที่เล็กมากและถิ่นที่อยู่ที่เฉพาะเจาะจงทำให้การค้นพบเจ้าเห็ดชนิดนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจธรรมชาติ น่าเสียดายที่เห็ด Mycena roseoflava หรือ LittleSugarDusted จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายาก และกำลังตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ หรือ extinct สาเหตุหลักๆ มาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การทำลายป่าและมลภาวะที่ส่งผลโดยตรงต่อถิ่นที่อยู่ของพวกมัน การสูญเสียสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ เหล่านี้ไป ไม่เพียงแต่หมายถึงการสูญเสียความงามและความหลากหลายทางชีวภาพเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความสมดุลของระบบนิเวศโดยรวมอีกด้วย ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องร่วมมือกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ การสนับสนุนการวิจัยและการอนุรักษ์ป่าไม้ หรือแม้แต่การลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในชีวิตประจำวัน เพียงแค่คนละไม้คนละมือ เราก็สามารถช่วยกันรักษาความมหัศจรรย์ของ LittleSugarDusted และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อีกมากมายให้คงอยู่คู่โลกของเราต่อไปได้อีกนาน